ทีนี้จะอธิบายข้อนี้ให้ละเอียดออกไปก็ต้องอาศัยหลักที่กล่าวมาแล้วว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรม ซึ่งเมื่อเห็นธรรมนี้แล้วก็เห็นพระพุทธองค์ เห็นด้วยจิตใจต้องมีอยู่ในจิตใจ อยู่ข้างนอกเห็นไม่ได้เนี่ย ขอให้เข้าใจไว้ชัดเจนว่าการเห็นธรรมะนั้นเห็นข้างนอกไม่ได้เพราะต้องเห็นด้วยจิตใจ การที่เห็นจิตด้วยจิตใจได้มันต้องมีอยู่ในจิตใจเป็นความรู้ก็ได้ เป็นความสว่างไสวแจ่มแจ้งก็ได้เป็นความรู้สึกสงบเย็นเป็นผลของความรู้นั่นก็ได้ ก็จะได้ชื่อว่า มีสิ่งนั้นอยู่ในจิตใจ แล้วเห็นด้วยจิตใจต่อสิ่งนั้นในขณะนั้น เดี๋ยวนี้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องสำคัญ คือเป็นหัวใจทั้งหมดของพระพุทธศาสนา แต่ว่าท่านทั้งหลายไม่เคยได้ยิน เพราะว่าไม่มีใครเอามาพูดให้ฟัง และถือว่าเป็นเรื่องยากเกินไปก็ชวนไม่พูดกันเสียเลย ในเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็เลยกลายเป็นเรื่องลึกลับ ทั้งที่พระพุทธเจ้าท่านไม่ประสงค์อย่างนั้น ท่านประสงค์ให้ทุกคน ทราบเรื่องนี้ ในฐานะเป็นเงื่อนต้นเป็นจุดตั้งต้นของการประพฤติพรหมจรรย์ในพระพุทธศาสนา ท่านเรียกเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้ว่าเป็นอาทิพรหมจรรย์ คือเป็นเบื้องต้นของการประพฤติ ในพระศาสนา ปฏิจจสมุปบาทนั้นโดยใจความ ก็คือว่าความจริงสูงสุดของธรรมชาติ ที่แสดงอยู่ว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มี ที่เกี่ยวกับ คน ที่มีชีวิตนั่น แสดงไว้ ใน รูปโครงที่ว่า เมื่อตากับรูปมาถึงกันเข้าก็เกิดการเห็นทางตาคือจักษุวิญญาณ สามอย่างนี้คือตากับรูปและจักษุวิญญาณถึงกันเข้าพร้อมกันนี้เรียกว่าผัสสะ เช่นเราเห็นรูปก็ได้ชื่อว่าเราได้มีสัมผัสต่อรูป นี่เพราะผัสสะนี้เป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา คือรู้สึกพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง เพราะเวทนานี้เป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหาคือเกิดความอยาก ไปตามเวทนานั้น เพราะมีตัณหาความอยากจึงมีผู้อยาก คือความคิดว่าตัวกูอยากอย่างนั้นอย่างนี้ต้องการอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้น หาใช่ตัวกูที่แท้จริงที่ไหนไม่ นี่เรียกว่าอุปาทาน คือความยึดมั่นเป็นตัวกูเป็นของกูขึ้นมา อุปาทานนี้มีแล้วก็เรียกว่ามีภพ คือมีการตั้งความเป็นขึ้นมา เป็นบุคคลคนนั้นที่มีความต้องการอย่างนั้นยึดมั่นอยู่อย่างนั้น เพราะมีภพนี้เป็นปัจจัยเรียกว่ามีชาติ คือมีการเกิดขึ้นแห่งตัวกูแล้ว ก็เลยมีความทุกข์ ด้วยปัญหาอันเกิดมาจากความเกิดแก่เจ็บตาย ความโศกเศร้ารำไรรำพัน ความประสบกับสิ่งที่ไม่พอใจความพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจความที่ปรารถนาแล้วไม่ได้ตามใจนี่ก็กลุ่มรุมกันเข้ามา นี่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท และทุกคนลองคิดดูว่ามันอยู่ที่ไหน มันก็อยู่ที่คนทุกคนอยู่ในจิตใจในความรู้สึกของคนทุกคน แล้วมันมีเมื่อไร มันมีแทบตลอดวัน บ่อยๆในในวันหนึ่งหลายๆครั้ง นั่นน่ะคือปฏิจจสมุปบาท ที่จะต้องเห็นให้ชัดลงไปว่าความทุกข์มันได้เกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ ที่ในฝ่ายตรงกันข้าม ก็คือว่าเมื่อได้เห็นรูปเป็นต้นมีผัสสะแล้ว มีสติปัญญา มีวิชาความรู้ของพระพุทธองค์ มาทันท่วงที แม้จะเกิดเวทนาขึ้นมาก็รู้สึกแต่ว่าเวทนาเท่านั้น ไม่ทำให้เกิดตัณหาหรือความอยากไปตามอำนาจของเวทนานั้น ตัณหาไม่เกิดแล้ว อุปาทานก็ไม่เกิดภพก็ไม่เกิดชาติก็ไม่เกิดความทุกข์ก็ไม่เกิด นี่คือความไม่เกิดขึ้นได้แห่งความทุกข์ เป็นปฏิจจสมุปบาทฝ่ายดับทุกข์ ปฏิจจสมุปบาทจึงมีเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายหนึ่งความทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรก็รู้แจ้ง ฝ่ายหนึ่งความทุกข์ไม่อาจจะเกิดได้อย่างไรหรือตั้งข้าวขึ้นมาแล้วก็ดับไปอย่างนี้ก็รู้แจ้ง รู้แจ้งเป็นสองฝ่ายอย่างนี้เรียกว่ารู้ปฏิจจสมุปบาท ถ้าเห็นประจักษ์โดยใจจริงโดยความรู้สึกในภายในก็เรียกว่าเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท เราจะไปดูที่ไหนจะไปฟังที่โรงเรียนหรืออ่านหนังสือหรืออะไรมันไม่ได้ มันต้องดูในใจ ขณะที่มีการสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเองด้วย ถ้ารู้เห็นปฏิจจสมุปบาทนี้จริงๆแล้วก็เรียกว่ารู้เห็นธรรม รู้เห็นธรรมนั่นน่ะคือรู้เห็นองค์พระพุทธเจ้า นั่นองค์พระพุทธเจ้าคือธรรม ที่แท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ ธรรมที่จะ ทำให้ดับทุกข์ได้ เมื่อรู้และดับทุกข์ได้ธรรมนั้นน่ะคือพระพุทธเจ้าพระองค์จริงท่านตรัสไว้อย่างนั้นไม่ใช่อาตมาว่าหรือใครว่า หรือแกล้งเกณฑ์กะเกณฑ์ให้ใช้เหตุผล อย่างนั้นอย่างนี้มัน ไม่เป็นไปได้ แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าเห็นธรรมเห็นเราเห็นเราเห็นธรรม เห็นปฏิจจสมุปบาทเห็นธรรมเห็นธรรมเห็นปฏิจจสมุปบาท แล้วจึงดูปฏิจจสมุปบาทจากข้างในเห็นแล้วก็คือเห็นธรรมคือเห็นองค์พระพุทธเจ้า เมื่อเราอยู่ด้วยความเห็นอันนี้ชื่อว่าเราอยู่กับพระพุทธเจ้า เมื่อเรามีความรู้ความเห็นอันนี้ชื่อว่าเรามีพระพุทธเจ้า เราอยู่กับความคิดเห็นอันนี้ตลอดเวลาก็คือเราอยู่กับพระพุทธเจ้า นั้นช่วงเวลาเล็กน้อยที่ท่านทั้งหลายอุตส่าห์มาจากที่ไกล ท่านจะทำจิตใจให้มองเห็นความรู้สึกอันนี้อย่างแจ่มชัดสักครู่หนึ่งจักไม่ได้เชียวหรือ ในขณะที่เดินเวียนประทักษิณ ก็ให้กำหนดรู้ความจริงข้อนี้อย่างที่อาตมาได้กล่าวมาแล้วว่าเป็นอย่างไร อย่าเสียทีที่มาจากที่ไกลเปลืองมากเหนื่อยมากลำบากมาก ประกาศตัวออกมาว่าจะมา ศึกษาให้รู้พระธรรม บ้างก็มีจะมาทำประทักษิณเวียนวิสาขบูชาให้ดีที่สุดก็มี มันจะเป็นอย่างนั้นได้ก็มีแต่ทางเดียวเท่านั้น คือทำโดยจิตใจโดยแท้จริง ทั้งหมดทั้งสิ้นแห่งกำลังใจ ให้รู้พระธรรมข้อนี้ นั่นขอให้สนใจเถิด จะได้มีพระพุทธเจ้าพระองค์จริงโดยหลักที่ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรม ปฏิจจสมุปบาทก็คือว่าความทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรความทุกข์ดับลงไปอย่างไรพูดสั้นๆตอนนี้ แต่รายละเอียดก็เหมือนที่ว่ามาแล้ว นี่ถ้าว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทว่าความทุกข์เกิดขึ้นอย่างนั้นดับลงอย่างนั้นมันก็เห็นธรรมะหมดแหละ เช่นเห็นพระไตรลักษณ์ว่าอนิจจังว่าทุกขังว่าอนัตตา ลองเห็นปฏิจจสมุปบาทเถอะก็จะเห็นอนิจจัง คือมันเป็นกระแสการปรุงแต่งไหลไปนี่เป็นอนิจจัง ว่าน่าเกลียดน่าชังมันทำทุกข์ทรมานให้แก่ผู้ยึดถือนี่เป็นทุกขัง แล้วการเป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่ตัวตนนั้นแท้จริงที่ไหนนั่นคืออนัตตา การเห็นปฏิจจสมุปบาทก็คือการเห็นอนัตตาด้วยอย่างเดียวกัน ที่ว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทนั่นคือเห็นอิทัปปัจจยตา คือความจริงที่ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็จะมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็จะมีอาศัยกันและกันเกิดขึ้นเรื่อยไป นี่ก็เป็นตัวธรรม ที่จะต้องเห็นถ้าเห็นแล้วจะ เห็นไตรลักษณ์เห็นอะไรชัดเจนยิ่งขึ้น